ประเดิมศึกวันได้สวยงามครับยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะหลังจากที่ชนะแตกคู่ชกมาในยกที่สองครับชนะแตกทางด้านคู่ชกวันนี้ครับชิววิโอวิเตสมาในยกที่สองและได้รับโบนัสครับจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เหรียญสหรัฐหรือว่าเป็นเงินไทยครับประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาทครับซึ่งการชกของยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะวันนี้ครับถือว่าทั้งคู่ครับวันนี้ครับทำผลงานการชกได้ค่อนข้างดีครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านยอดเหล็กเพชรแล้วก็คู่ชกวันนี้ครับซิลวิโอวิเตสครับซึ่งมาแลกหมัดแลกศอกครับกับทางด้านยอดเหล็กเพชรถือว่าในยกแรกในยกที่สองทั้งคู่ครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยครับโดยเฉพาะคู่ชกวันนี้ครับซิลวิโอวิเตสครับต้องชื่นชมคู่ชกด้วยครับว่าวันนี้ครับเขามาพยายามมีการสู้ครับมีลูกเตะก้านคอที่ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับการออกหมัดออกศอกค่อนข้างเร็วครับถือว่าวันนี้ครับทางด้านคู่ชกของทางด้านยอดเหล็กเพชรนั้นนะครับมีการออกหมัดออกศอกและก็ออกลูกเตะก้านคอนะครับความเร็วนี่ถือว่าดีกว่าทางด้านยอดเหล็กเพชรเลยแต่ยอดเหล็กเพชรครับวันนี้ครับก็มาดักศอกดักอาวุธดักออกโต้ออกลูกที่สวยงามครับและก็พยายามที่จะเน้นจังหวะการเตะขาการต่อยหมัดการฟันศอกที่ถือว่าเป็นลูกถนัดของตัวเองครับวันนี้ครับยอดเหล็กเพชรครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยครับมาชกครั้งแรกครับของรายการวันลุมพินีของทางด้านยอดเหล็กเพชรครับเป็นการประเดิมเป็นการเปิดตัวได้ค่อนข้างสวยงามครับค่อนข้างราบรื่นถือว่าทำผลงานการชกได้ค่อนข้างดีครับความอึดความทนความพยายามและก็การที่ทางด้านยอดเหล็กเพชรครับเป็นคนที่ชกมวยนั้นนะครับค่อนข้างอึดค่อนข้างทนอยู่แล้วเวลาที่โดนอาวุธไปนะครับไม่ค่อยที่จะมีอาการเจ็บไม่ค่อยมีอาการปวดครับและก็นะครับพยายามเก็บการวางอาวุธและพยายามออกนะครับหนักๆเน้นๆครับลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดและก็ฟันศอกครับจนประสบความสำเร็จครับสามารถฟันศอกนะครับแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ครับแตกครับจนสุดท้ายครับกรรมการครับให้ทางด้าน ยอดเหล็กเพชรครับชนะแตกครับเพราะว่าคู่ชกครับมีแผลที่บริเวณหน้าผากและก็บริเวณคิ้วครับค่อนข้างที่จะอันตรายทำให้ แพทย์สนามครับไม่อนุญาตให้ทำการชกต่อครับซึ่งชัยชนะครั้งนี้ของยอดเหล็กเพชรครับทำให้มีโอกาสที่จะต่อยอดในการชกไฟต์ต่อไปในศึกวันลุมพินีและก็ในศึกวันแชมเปี้ยนชิพต่อไปครับในระดับโลกซึ่งหลังเกมการชกครับยอดเหล็กเพชรครับก็กล่าวเปิดใจว่าวันนี้คู่ชกก็มาค่อนข้างดีครับ ซึ่งคู่ชกวันนี้ครับก็เป็นมวยที่พยายามที่จะเดินเข้าหาแล้วก็พยายามแลกอาวุธครับมีความเร็วค่อนข้างสูงแต่วันนี้ครับยอดเหล็กเพชรครับด้วยการที่วางแผนมาค่อนข้างดีแล้วก็ด้วยเป็นมวยที่มีอาวุธค่อนข้างหนักแรงและค่อนข้างคมวันนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ลูกต่อยหมัดหรือว่าไม่ได้ลูกฟันศอกก็ยังมีลูกเตะขาครับที่คู่ชกวันนี้ครับออกการค่อนข้างชัดเจนและวันนี้ครับยอดเหล็กเพชรครับก็ถือว่ามีความสุขมากๆครับและได้รับโบนัสนะครับเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เหรียญสหรัฐหรือว่าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสนสี่หมื่น บาทครับถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเจือจุนครอบครัวและก็ตัวเองครับทำให้มีความหวังและก็มีอนาคตที่สดใสมีโอกาสที่จะกลับมาในการชกวันอีกครั้งเจ้าตัวก็จะพยายามทำผลงานในการชกในรายการศึกวันแชมเปี้ยนชิพนั้นครับให้ได้ดีแล้วก็ออกมาอย่างเต็มความสามารถนั่นเองครับ